แบงขั้นตอนการไปสถานีฮากาตะจากสนามบินฟุกุโอกะ เริ่มตั้งแต่บนเครื่องบินก่อนลงจากเครื่องก็อย่าลืมตรวจสอบสัมภาระให้เรียบร้อย พอลงมาปุ๊บก็จะมีรถ shuttle bus ที่จะพาไปส่งที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ เพื่อผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งตรงนี้เขาห้ามถ่ายรูป แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางและช่วยเป็นช่วงๆ ก็เตรียมพาสปอร์ตกับข้อมูลที่ลงผ่านเว็บ Visit Japan ไว้ให้พร้อม ไม่ว่าจะปริ้นออกมาหรือว่าเปิดจากมือถือก็ใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน หนึ่ง Quarantine หรือโซนกักกันโรค ตรงนี้ให้โชว์หน้าสีน้ำเงินไว้ยืนยันว่าเราได้รับวัคซีนครบแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นโควิด สอง Immigration หรือก็คือตมตรวจคนเข้าเมือง ตรงนี้ให้โชว์หน้า คิว อาร์ Code สีเหลือง สาม Baggage Claim หรือจุดรับกระเป๋า อันนี้สำหรับคนที่โหลดกระเป๋าใต้เครื่องนะครับ ถ้าใครไม่ได้โหลดกระเป๋าก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลย สี่ Custom หรือศุลกากร ตรงนี้ให้โชว์ คิว อาร์ Code สีฟ้า พอผ่านขั้นตอนข้างต้นก็ให้เดินออกมาข้างนอกอาคาร โดยสังเกตจากป้ายที่เขียนว่า Shuttle Bus ระหว่าง International กับ Domestic หน้าตาจะประมาณนี้ แล้วทำไมเราต้องนั่งไปที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศด้วย นั่นก็เพราะว่าสถานีรถไฟใต้ดินอยู่ตรงนั้น หลังจากที่เราเดินออกมานอกอาคารจะเห็นป้ายรถบัส แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ตีเส้นสีฟ้าไว้สำหรับยืนต่อคิว ถ้าเราเดินมาดูที่ป้าย มันจะเขียนว่ารถบัสขึ้นฟรี ส่วนข้างล่างก็จะบอกเวลาที่รถออก ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ซึ่งการนั่งรถบัสจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที พอถึงอาคารผู้โดยสารภายในประเทศปุ๊บ หลังจากที่ลงมาจากรถบัส ทางลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินจะอยู่ทางขวามือ พอลงบันไดเลื่อนอันแรกเสร็จก็จะมีป้ายบอกให้เราเลี้ยวซ้าย ลงบันไดเลื่อนต่อไปอีกทีนึง เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอตู้ขายตั๋ว ส่วนป้ายข้างบนก็จะบอกชื่อสถานีกับราคา ที่ตู้ขายตั๋วด้านซ้ายมือจะมีปุ่มสำหรับเลือกจำนวนคนที่มาด้วยกัน ส่วนหน้าจอตรงมุมบนขวามือจะใช้สำหรับในการเลือกภาษา ส่วนหน้าจอตรงกลางจะเป็นปุ่มที่เลือกราคาตั๋ว
All fare information will be displayed in English.
พอเรากดไป ปุ๊บมันจะบอกให้เราใส่เงิน ก็จะมีช่องสำหรับใส่แบงก์กับเหรียญตามภาพเลยครับ ตอนใส่แบงก์ก็เล็งกันดีๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตั๋วกับเงินทอนออกมา เก็บให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปประตูตรวจตั๋ว วิธีผ่านประตูก็ไม่ยากแต่พอดีผมลืมถ่ายไว้ แต่คร่าวๆก็คือ มันจะมีช่องสำหรับใส่ตั๋วอยู่ตรงนี้ พอใส่ไปปุ๊บประตูก็จะเปิดออก แล้วตั๋วของเราก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่ง ก็ต้องเก็บไปด้วยนะครับ เดินต่อมาเรื่อยๆก็จะมาถึงชานชาลา ก็ให้ดูป้ายไฟว่ามันจะมาชานชาลาที่หนึ่งหรือสอง แต่ไม่ว่ายังไงมันจะไปทางเดียวกัน เพราะสถานีนี้เป็นสถานีสุดท้าย ซึ่งเราจะต้องนั่งไปทั้งหมดสองสถานี ใช้เวลาประมาณห้านาที ก็ฟังเสียงประกาศเอานะครับ มันจะพูดว่า hakata station พอมาถึงแล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆ ขึ้นบันไดเลื่อนมา พอมาถึงประตูตรวจตั๋วก็ทำแบบตอนเข้าเลยครับ แต่ครั้งนี้มันจะกินตั๋วเข้าไป พอเราเดินออกมาเรื่อยๆ ก็จะถึงสถานีฮากาตะ แต่ถ้าใครต้องการแลกบัตร JR Kyushu Rail Pass ด้วยก็ดูต่อเลยครับ แต่คลิปนี้เอาแค่วิธีการแลกก่อนครับ เริ่มแรกก็มองหาร้านครัวซองที่คนต่อคิวเยอะๆก่อน ซึ่งผมก็อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกัน พอเจอแล้วก็ให้มองป้ายบอกทางข้างบน มันจะมีไอคอนสีเขียวๆที่เป็นรูปคนนั่งเก้าอี้อยู่ ประมาณนี้ แล้วก็เดินตามป้ายไปเรื่อยๆ ก็จะมีอีกป้ายหนึ่งที่บอกให้เราเลี้ยวขวา ก็จะมาถึงจุดแลกตั๋ว JR Kyushu คร่าวๆเลยข้างในจะแบ่งเป็นสองโซน โซนด้านซ้ายสำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราจะต้องไปโซนนี้ ส่วนโซนด้านขวาจะเป็นสำหรับคนญี่ปุ่น ก่อนแลกก็เตรียมพาสปอร์ตกับ voucher ให้เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะซื้อผ่านแอป หรือว่าเป็นกระดาษที่ซื้อผ่าน agent ถ้าใครมีใบจองที่นั่งก็เตรียมไว้ได้เลย แต่ถ้าไม่ได้เตรียมไว้พนักงานเขาก็จะมีแจกให้ ส่วนใครที่จะนั่งไปเมืองอื่นก็เผื่อใจเผื่อเวลาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีคิวยาว แต่ว่าพอถึงคิวแล้วไม่เกิน สามถึงห้า นาทีก็เสร็จ ก็จบแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย สวัสดีครับ